ตีสี่วันนี้นะคะ ตื่นไปไหนอีกนะคะ น้องๆที่นอนในห้องนอนเดียวกับผู้กองก็จะมีเนี่ยน้องสีฝุ่น น้องโตโร่นะคะ แล้วก็น้องฝอยทอง ตอนนี้น้องๆกลุ่มที่เป็นลิวคีเมียเนี่ยเหลือแค่หกตัวเท่านั้น ผู้กองจะเข้ามานอนกับน้องๆกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ตื่นเร็วเป็นพิเศษไปไหนนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระนะคะ ก็เลยตั้งใจที่จะไปใส่บาตรที่วัดที่พระโลมาบวชอยู่นะคะ ก็เปิดประตูห้องนอนมาเนี่ยก็จะเจอเนี่ยน้องๆนะคะ เจอน้องชบาแก้วก่อนเลย <laughs> นอนเฝ้าหน้าห้องนอนอยู่ แล้วก็จะมีน้องหมานะคะ เขาก็นอนด้วยกัน จะมีน้องเอ่อเบิร์ธเดย์กับน้องคัพเค้กที่ให้เข้ามานอนในบ้านได้ เพราะว่าสองตัวเนี้ยไม่สนแล้วก็ไม่ทำลายข้าวของนะคะ เพราะว่าเป็นหมาโตแล้วนะคะ ส่วนน้องๆตัวอื่นจะนอนในกรงนอกบ้านนะคะ แล้วก็จะมาเจอน้องๆเนี่ยนะคะน้องชบาแก้วเนี่ยก็วิ่งตามผู้กองเข้ามาในครัว วันนี้ก็จะหุงข้าวนะคะ แล้วก็จะทอดปีกไก่ แล้วก็จะไปจะรีบ ทำทุกอย่างให้เสร็จให้ทันไป ถวาย ทำบุญตอนเช้านะคะ ก็จะเป็นการฉันตอนเช้า แล้วก็ที่วัดที่พระโลมาอยู่เนี่ย ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆเนี่ยเราต้องไปถึงวัดนะคะ แล้วก็จะต้องใส่บาตรใส่กับข้าวใส่ทุกอย่าง แล้วก็จะฉันเช้าประมาณสักเจ็ดโมงกว่าๆเลยนะคะ ดูหน้าดูตาน้องๆเนี่ยหลายตัวก็ยังงัวเงียกันอยู่นอนอยู่หลังตู้เย็นบ้างหลังตู้กับข้าวบ้างนะคะ น้องพบรักนะคะ น้องนำเงินนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปใส่บาตรเช้าร่วมกันเลยนะคะ ก็อ่าผู้กองก็อยู่บ้านคนเดียวก็จะ วุ่นวุ่นวายๆนิดนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะต้องเตรียมน้องๆทุกอย่างด้วยก่อนออกจากบ้าน แล้วพอใส่บาตรเสร็จแล้วเนี่ยผู้กองก็จะต้องขับรถไปทำงานต่อเลยนะคะ ก็จะไม่กลับมาที่บ้านแล้ว ก็เพราะฉะนั้นจะต้องเก็บกวาดบ้านให้เรียบร้อย ตักทรายแมวก่อนเลยนะคะ ตื่นนอนมาเนี่ย แล้วก็จะต้องเตรียมเทอาหารวางน้ำวางอาหารไว้ให้เรียบร้อยทั้งของน้องหมาและน้องแมวนะคะ ก็มาดูในบ้านหลังใหม่กัน น้องๆก็ยังงงๆอยู่ว่าทำไมมาปลุกตื่นแต่เช้าจังวันนี้นะคะ ก็ที่มาเปิดไฟเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเก็บกวาดแล้วก็ถูบ้านให้เรียบร้อยก่อนที่จะออกจากบ้านไปนะคะ
น้องก็ตื่นมาแล้วก็มองหน้าด้วยความมึนงงสงสัยว่าวันนี้ทำไมตื่นเช้ากว่าทุกวัน จริงๆแล้วผู้กองจะตื่นช่วงประมาณตีสี่ครึ่งตีห้าบางวันนะคะ บางวันก็ตีห้าครึ่งประมาณช่วงนี้แหละนะคะ แต่ว่าวันนี้คือจะตื่นเร็วเป็นพิเศษเพราะว่าจะต้องรีบทำกับข้าวแล้วก็เตรียมตัว พอผู้กองเนี่ยเดินมาที่บ้านหลังใหม่เนี่ยน้องๆก็เดินตามมาที่บ้านหลังใหม่เหมือนกันหมดเลยนะคะ แต่ว่าจะเห็นว่าน้องๆเนี่ยก็มานอนในที่บ้านในบ้านหลังใหม่เนี่ยหลายตัวเหมือนกันนะคะ พอเปิดไฟเนี่ยจึงได้เห็นนะคะ แล้วก็น้องบางตัวเนี่ยบ้านเนี่ยเนื่องจากจะแบ่งเป็นหลายห้องหลายโซน แต่ว่าทุกทุกห้องทุกโซนเนี่ยเดินทะลุถึงกันได้หมดนะคะ ยกเว้นห้องของน้องแมวที่ป่วยเป็นลิวคีเมียนะคะ น้องสกายเนี่ยก็ตื่นมาแล้วนะคะ นี่พ่อก้านมะยมนะคะ ก็นอนเฝ้าหน้าทีวีนะคะ อ่าแต่ละห้องเนี่ยอาจจะแบ่งดูบ้านเนี่ยอาจจะแบ่งเป็นหลายห้องแต่ว่าเดินทะลุแล้วก็วิ่งทะลุถึงกันได้หมดนะคะก็จะเห็นว่าน้องๆก็วิ่งไปวิ่งมายิ่งพอเห็นเราตื่นนอนเนี่ยน้องๆเขาก็จะตื่นด้วยนะคะตอนนี้ก็เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆและในขณะที่ผู้กองเนี่ยก็ทำกับข้าวไปด้วยแล้วก็หุงข้าวไปด้วยแล้วก็เตรียมน้องๆไปด้วยนะคะก็เก็บถ้วยเก็บชามไปล้างนะคะแล้วก็เปลี่ยนชามใหม่มาวางเพื่อจะเทอาหารเทน้ำให้น้องๆใหม่นะคะเพื่อจะได้กินในวันนั้นต่อไปนะคะแล้วก็หุงข้าวนะคะเพื่อจะไปตักบาตรใส่บาตรกันในเช้านี้นะคะค่อยๆจัดการเรื่องบนบ้านไปทีละอย่างนะคะแล้วเดี๋ยวรอให้ ฟ้าเริ่มสางมากกว่านี้ถึงจะปล่อยน้องๆออกไปได้นะคะเพราะว่าถ้าปล่อยไปเร็วเนี่ยยุงก็ยังจะไม่ไปไหนนะคะยังอยู่หน้าบ้านในกรงยักษ์หน้าบ้านอยู่ก็เลยยังไม่ปล่อยนะคะก็เลยระหว่างที่รอเวลาให้ฟ้าสว่างเนี่ยก็ถูบ้านเก็บกวาดบ้านไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะแล้วก็ถึงเวลาที่จะปล่อยน้องๆออกจากบ้านไปนะคะเพราะว่า น้องๆอยากออกแล้วล่ะนะคะเวลาที่ตื่นมาเนี่ย
เมียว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 อ่าเคไปก่อนเมียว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 ออกมาลูกลูกหมอพลอยมามา เมียวเมียวออกมาเลยออกมาเลยครับมามามา มาเมียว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 ออกมาเลยออกมาเลย มาเอาวิ่งวิ่งไม่ทะเลาะกัน ไข่หวานไป โอ้ฟ้าสว่างแล้วไป ไปเร็วเร็วไปไป มาลูกมามา อู้หุยใครขึ้นต้นไม้มาแล้ว ใครเนี่ย ฮะมาเลยมาลิงข้างมา โอ้โหใครขึ้นต้นไม้ลูก เออใครใคร พุตตี้เอาโดด มาฝนเล็บฝนเล็บกัน มาออกมาเลยมาเมียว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 สกายออกมามามา มาเมียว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  เมียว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 คุณย่าคุณย่ามาเร็ว คุณย่ามา คุณย่าค่อยๆย่องค่อยๆย่อง ไปลูกไปเดิน ไหนเขาออกไปนั่ง ตัวลายๆอะไรเนี่ย ขนแม่ขนมขนม ได้ลูกไปไหนไหนไหนไปไป
น้องๆก็ออกกันมาเยอะมากแล้วนะคะก็เลยจะปิดประตูให้แคบลงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วยุงเนี่ยยังไม่หมดไปเสียทีเดียวแต่ว่ายิ่งสว่างก็ยิ่งเหลือยุงน้อยลงนะคะและทีนี้ไปเรื่องของน้องหมากันบ้างหลังจากที่ส่งน้องๆเข้านอนกันเมื่อคืนนี้นะคะก็มาเปิด ปล่อยน้องหมาออกน้องเบิร์ดเดย์กับน้องคัพเค้กเนี่ยได้รับสิทธิพิเศษให้นอนในบ้านเพราะว่าไม่ดื้อนะคะแต่ว่าน้องหมาบางตัวเนี่ยก็เข้าไปนอนในกรงที่ติดมุ้งลวดนะคะซึ่งบางทีกรงเนี้ยเวลาที่น้องแมวป่วยเนี่ยก็อาจจะถูกแยกมากรงนี้เหมือนกันนะคะเขาก็เลยตอนนี้กรงว่างก็เลยแบ่งกันนอนกรงละแค่ตัวสองตัวเท่านั้นนะคะ
โอ้ร้อนเปล่าพัดลม แม่เปิดปิดพัดลมเอาไปเดี๋ยวไปไปร้อนไปร้อนร้อนร้อนสวัสดีครับสวัสดีครับไปไปวิ่งเลยลูกไป
ก็คือเนี้ยน้องรอนเนี่ยไม่ไม่เข้ากรงนะคะก็เลยเปิดพัดลมเป่าแล้วก็ปูผ้าไว้ให้นอนนะคะก็เหลือไว้เฝ้าบ้านตัวหนึ่งนะคะแล้วก็นอกนั้นเขาจะเข้านอนในบ้านบ้างในกรงบ้างนะคะแล้วก็เนี่ยภาพบรรยากาศตอนเช้าๆก็อากาศดีมากทีเดียวนะคะ
ประตูนี้
เสียงที่ได้ยินเนี่ยคือเสียงของน้องลูกบวชนะคะ เสียงดังมาก แล้วก็เตรียมอาหารแมวใส่ท้ายรถไปสองกระสอบนะคะ เพื่อจะไปให้น้องแมวที่วัดนะคะ แล้วก็ปล่อยน้องลูกบวชเนี่ยออกจากกรงนะคะ
เอออ่ะยังไงยังไง โอ้ย โอ้ย
ปล่อยมาก็ประจบประแจงนะคะ แล้วก็ขึ้นไปดูข้าวบนบ้าน ข้าวก็สุกแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวยังมีเรื่องที่จะต้องพาน้องลูกบวชออกไปเดินนอกบ้านก่อนนะคะ ก็ต้องอ่าลำดับเหตุการณ์ที่จะต้องทำในบ้านเช้านี้ให้เรียบร้อยนะคะ ก็แล้วก็จะต้องดูเวลาให้ทันเวลาที่จะไปใส่บาตรพระที่วัดให้ทันด้วยนะคะ แล้วก็จะต้องเตรียมทุกอย่างในบ้านให้เสร็จเรียบร้อย เพราะว่าจะไม่กลับมาที่บ้านอีกแล้วนะคะ จากวัดเนี่ยก็จะเลยไปทำงานเลยนะคะ แล้ววัดเนี่ยก็จะอยู่ไกลจากบ้านตั้ง สี่สิบ กิโลนะคะ บ้านอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่วนตัววัดเนี่ยอยู่ที่อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็เริ่มสว่างไปเรื่อยๆ น้องๆก็ชอบบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ก็มีเสียงนกจิบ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 ในในบินผ่านไปผ่านมานะคะ แล้วก็น้องบางตัวยังไม่อยากตื่นบ้านก็จะเห็นว่าบ้านก็เริ่มสะอาดนะคะ เพราะว่าระหว่างที่ทำนู่นทำนี่เนี่ยทำกับข้าวไปด้วยหุงข้าวไปด้วยเนี่ยก็ถูบ้านไปด้วยกวาดบ้านไปด้วย แล้วก็เก็บอึแมวอะไรไปทั้งหมดนะคะ แล้วก็ถึงเวลาที่จะพาน้องลูกบวชเนี่ยออกไปเดินข้างนอกบ้านเพื่อไปฉี่ไปทำธุระของเขานะคะ
โอ้อะอะ ยังไงยังไง ยังไงอ่ะมา เฮ้ยนำหน้าไป อ่ะไป วิ่งดิไปวิ่งวิ่งเร็ว เร็ววิ่ง วิ่งวิ่งไป ไปวิ่งอ่ะวิ่ง วิ่งวิ่ง วิ่งเร็ววิ่ง หันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อย
แล้วก็น้ำกับอาหารอาหารเม็ดสำหรับน้องแมวในบ้านเนี่ยก็หมดนะคะ ผู้กองก็เนี่ยใช้รถเข็นอันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยส่งมาให้นะคะ ก็ได้ใช้ก็ลืมในห้องน้องๆที่ป่วยเป็นลิวคีเมีย น้องโตโร่เนี่ยก็มานอนเฝ้าประตูประตูแมวที่จะออกไปสู่กรงยักษ์ในส่วนของโซนของเขานะคะ ผู้กองก็เลยเห็นยุงเนี่ยยังมีอยู่ก็เลยใช้สเปรย์ที่สำหรับฉีดพ่นให้เด็กๆได้เนี่ยนะคะ มาใช้กับน้องแมวแล้วก็ช่วยไล่ยุงออกไปบ้างนะคะ เพราะว่ายังไม่สว่างแค่ทีเดียวนะคะ ก็จะเห็นน้องๆกลุ่มที่เป็นลิวคีเมียเนี่ยน้องสีฝุ่น น้องฝอยทอง น้องโตโร่รีบออกไปก่อนเลยนะคะ น้องๆก็จดๆจ้องๆ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะออกไปสู่กรงยักษ์ในส่วนที่แบ่งโซนไว้ให้เขานะคะ
ก็ได้ เดี๋ยวไปแล้ว รถไปไหนไป ไปไหน ไปเลยไปเลยไป ไปไปทุ่งนามาแล้วทุ่งนา ทุ่งนาไปเลยลูก เจอโอเค เดี๋ยวครับไป ครับไปครับไปครับ เริ่มสว่างแล้วเห็นไหม ฟ้าเริ่มสว่างแล้วเจอกัน ที่ก้านมะยม ก้านมะยมสว่างยัง
ถึงเวลาที่จะต้องเทน้ำเทอาหารเนี่ยไว้ให้น้องๆนะคะ แล้วก็เก็บถ้วยชามเนี่ยไปล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างเนี่ยต้องทำให้เสร็จตอนเช้าหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถูบ้านกวาดบ้านเก็บ อ่า อึของน้องแมวในกระบะทรายนะคะ รวมถึงล้างถ้วยล้างจานเพื่อจะตากแดดไว้ในระหว่างวันเนี่ยนะคะ แล้วก็เนี่ยก่อนออกจากบ้านเนี่ยก็จะต้องเช็คเรื่อง อ่า ปิดพัดลมหรือยัง ปิดไฟหรือยังนะคะ ต้องปิดให้หมดนะคะ แล้วก็ อ่า จะเทอาหารไว้ให้ได้เพียงพอที่เขาจะกินได้ภายใน สิบ ชั่วโมงที่ผู้กองเนี่ยจะ จะออกจากบ้านไปนะคะ แล้วก็รวมถึงน้ำด้วยนะคะ ก็จะวางไว้หลายจุด
ใจหน่อย สกายอ่ะแม่นี่แม่เอาไปนี่มา เดมอนครับเอ้ยโหยายามานี่มานี่ไปไปบ้านหลังนู้นไปแม่เพชรไปแม่เพชรเอาไหม โอ้ไปดุมาลูกมา มีใครแอบไป เร็วเร็วเร็วไปบ้านหลังนู้นกัน โอ้เดี๋ยวแม่เอามาให้อ่ะ โอ้โอ้วิ่งมาชัก ชบาชบามานี่ลูกอ่ะ อ่ะแอบไป เดี๋ยวชบาเอาวิ่ง ชบาชบาหาแม่หน่อยชบาแม่รีบเร็วเร็วเร็วอ่ะ โอเคโอเคลูก
ตัวที่ขู่เมื่อกี้น่าจะเป็นแม่ทรายแก้วนะคะ ไม่ใช่พ่อปลาดุก พ่อปลาดุกเนี่ย ใจดีกับผู้กองมากเลยนะคะ ให้แตะเนื้อต้องตัวได้แล้วนะคะ สำหรับพ่อปลาดุกเนี่ยมีแค่เพียงแม่สายแก้วกับลูกดาวเท่านั้นที่จะส่งเสียงขู่แบบนี้นะคะ ทุกอย่างก็ค่อยๆเสร็จไปทีละอย่างนะคะ บ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้สะอาดเป๊ะซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าพระไม่อยู่เนี่ย ผู้กองก็จะต้องทำทุกอย่างแล้วก็ถูทั้งในตัวบ้านแล้วก็หน้าบ้านแบบนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าต้องพยายามฆ่าเชื้อโรคให้ได้มากที่สุดแล้วไม้ถูบ้านที่ผู้กองถูบ้านเนี่ยก็จะจุ่มด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคนะคะ แล้วก็จะถูทั้งตัวบ้านหน้าบ้านระเบียงบ้านทุกส่วนที่น้องๆเนี่ยเดินกัน
สาธุกันนะ สาธุกับแม่นะสาธุ สาธุอ่ะสาธุสาธุ สาธุสาธุด้วยไม่ให้กินสาธุ สาธุแต่แบบหอมไก่ใช่ไหมอ่ะสาธุนะแม่จะไปวัดสาธุสาธุก่อนสาธุก่อน สาธุสาธุสาธุมีแต่คนอยากกิน แม่ให้สาธุสาธุแม่จะไปวัดมีแต่คนอยากกินกัน นะ เอาไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
อยากจะให้น้องแมวเนี่ยนะคะ สาธุแล้วก็อนุโมทนาบุญกับการที่จะไปทำบุญใส่บาตรให้พระลงมาในเช้านี้นะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าชาตินี้เขาจะเกิดเป็นสัตว์นะคะ เรานี่เกิดเป็นคน ผู้กองคิดว่า พยายามสั่งสมบุญไว้ให้เขาก็ก็ดีก็ดีนะคะ ก็พยายามทำได้เท่าที่สามารถทำได้ แต่รู้สึกว่าจะอยากกินไก่มากกว่าที่จะจะสาธุร่วมทำบุญกับผู้กองนะคะ อยากกินปีกไก่ทอดนะคะ เป็นปีกไก่ที่ทอดแบบว่าไม่ไม่คลุกแป้งนะคะ พระจะชอบแบบนี้ ต้องออกเดินทางไปจริงๆแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ หกโมงกว่าๆแล้วนะคะ ก็ต้องรีบทำเวลาในการขับรถไปอีก สี่สิบ กิโลเมตรนะคะ เพื่อให้ถึงวัดที่พระโลมาบวชอยู่นะคะ ทุกอย่างก็เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ออกมาเนี่ยก็ต้องมาดูเรื่องอาหารของน้องหมาด้วย แล้วก็เหลือไปเห็นแม่แคมป์เนี่ยก็ต้องย้อนกลับมา เอาอาหารเม็ดไปเทให้แม่แคมป์ก่อนนะคะ ถึงออกเดินทางได้ จุดนี้เป็นจุดที่ผู้กองเนี่ยออกจากบ้านมาสักสิบกิโลเมตรนะคะ แล้วก็มาเจอจุดที่เจอน้องลูกบวชนะคะ แล้วก็จะขับต่อไปอีก เดี๋ยวก็เราก็จะไปถึงวัดกันนะคะ จะได้ไปเจอกับพระโลมานะคะ ชั่วโมงผ่านไปก็มาถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้คือเรียกว่าวัดสุราษฎร์รังสรรค์อยู่ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ วัดเนี่ยอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แล้วก็วัดเนี่ยค่อนข้างจะเป็นวัดที่ใหญ่ ซึ่งสมัยผู้กองเด็กๆเนี่ยวัดก็ไม่ได้ใหญ่โตแบบนี้ เป็นวัดเล็กๆนะคะ ก็วันเวลาผ่านไปเนี่ยหลายสิบปีมากแล้ว ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดนะคะ เนี่ยเราผู้กองก็มาใส่บาตรแล้วก็ตักกับข้าวนะคะ ก็พอดีพระลงพอดีนะคะ วัดแถวนี้นะคะค่อนข้างจะทำบุญเร็วเช้ามากนะคะ ผู้กองก็เลยต้องตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมทุกอย่างนะคะ ซึ่งปกติวันพระที่ผ่านมาเนี่ยผู้กองก็ปล่อยให้ ยายนะคะ คุณยายของพระโลมานะคะ หรือว่าญาติญาติทางบ้านเป็นคนมาใส่บาตรแล้วก็มาดูแลพระกันเองนะคะ ผู้กองก็ปล่อยเลย แล้วก็แทบจะไม่ได้พูดคุยกับพระโลมาเลยนะคะ ปล่อยให้ท่านอยู่ของท่านไปนะคะ แล้วก็พระที่วัดนี้ถึงแม้ว่าวัดจะใหญ่แต่มีพระไม่เยอะนะคะ เพราะว่าพระที่บวชแต่ละรูปเนี่ยนะคะ บางบางท่านก็บวชแค่ห้าวันเจ็ดวันสิบห้าวันนะคะ แต่พระโลมาเนี่ยจะบวชหนึ่งพรรษานะคะ แต่ว่าอาจจะดูแล้วเนี่ยอาจเหมือนอาจจะมีแนวโน้มที่จะอยู่ต่อเลยจากนั้นนะคะ ก็แล้วแต่ท่านเลย
โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกูระ จีวรานิ
วันนี้นะคะก็ด้วยความเป็นแม่เนี่ยก็ทราบดีว่าพระโลมาเนี่ยชอบอะไรนะคะ จริงๆแล้วพระโลมาเนี่ยกินง่ายอยู่ง่ายแล้วนะคะ แล้วก็แต่ที่ชอบมากเป็นพิเศษเนี่ยจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ เพราะว่าท่านพระโลมาเคยบอกผู้กองว่าถ้าเวลาที่เรากินช็อกโกแลตเนี่ยจะทำให้เวลาอ่านหนังสือหรือว่าท่องบทสวดมนต์เนี่ยจะทำให้ความจำเนี่ยดีและสามารถจดจำสิ่งต่างๆได้วันนี้ก็เลยซื้อช็อกโกแลตแล้วก็ขนมนมเนยอะไรมาฝากพระโลมากับพระที่เป็นพระลูกวัด ท่านอื่นๆด้วยนะคะ ก็บอกกับผู้กองว่าให้โยมแม่รับพรนะคะ
ทาปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ ก็มีอาหารที่พี่น้องส่งกันมาเลยนะคะ ผู้กองก็ขออนุญาตเอามาถวายที่วัดนี้สองกระสอบนะคะ เพราะว่ามีน้องแมวที่เลี้ยงอยู่ในระบบปิดเนี่ย สี่สิบ กว่าตัวนะคะ แล้วพระโลมากับพระลูกวัดเนี่ยรวมถึงท่านเจ้าอาวาสด้วยก็กำลังจะไปรับกิจนิมนต์อีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งรถตู้เนี่ยจอดรออยู่นะคะ ก็ติดตามทุกท่านนะคะ ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ในการบวชพระโลมาครั้งนี้ แล้วก็การทำบุญในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ด อาหารเปียกหรือว่าทรายแมวหรืออาหารสำหรับน้องหมาจรในหมอในบ่อทรายนะคะ สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้ง แล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นความคิดเห็นแรกนะคะ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
ทาปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุ